สวัสดีครับ สำหรับใน EP นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงภาพรวมของเนื้อหาวิชาแคลคูลัส 2 นะครับ ก็คือว่าสำหรับวิชาแคลคูลัส 2 ตรงนี้นะครับผม รู้สึกว่าคุณจะต้องเรียนแคลคูลัส 1 ผ่านมาให้ได้ก่อนถึงจะสามารถลงเรียนวิชาแคลคูลัส 2 ได้ เนื่องจากว่าแคลคูลัส 2 มันเป็นวิชาภาคต่อของแคล 1 หมายความว่า แคลคูลัส 2 เนี่ยนะ คุณต้องมีพื้นฐานแคลคูลัส 1 ถึงจะเรียนแคลคูลัส 2 ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับวิชาแคลคูลัส 2 นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 part คือ part midterm กับ part final ซึ่ง part ของ midterm อ่ะ เป็น part ที่มีเนื้อหาแบบบทใหญ่ๆมาก เอ้ยขอโทษขอโทษ บทที่มันใหม่ก็คือแบบไม่เคยเรียนมาก่อน แต่ว่ามันจะมีบางส่วนที่คุณเรียนม.ปลายมาแล้ว อย่างเช่นบทแรก บทที่ชื่อว่าลำดับอนุกรม คุณก็ต้องใช้พื้นฐาน เรื่องลำดับและอนุกรมที่เรียนกันตอนม.ปลาย แล้วก็บทที่ 3 ที่เรียกว่า ปริภูมิสามมิติ คุณก็ต้องมีพื้นฐาน เรื่องเวกเตอร์หมายถึงเวกเตอร์ที่เรียนในคณิตศาสตร์ม.ปลายนะครับ มาก่อนถึงจะเรียนบทพวกนี้นะครับ ส่วนอนุกรมกำลังตรงนี้มันเป็นเนื้อหาที่มันไม่เยอะมาก มันคือภาคต่อของอนุกรมนะครับผมก็คือเป็นการประยุกต์ต่างๆนะครับ ซึ่งจะถือว่าในครึ่งเทอมแรกตามหลักความเป็นจริงแล้วอ่ะบทเรื่องของอนุกรมกำลัง ถึงแม้จะเป็นบทที่เล็ก แต่เป็นบทที่เนื้อหายากที่สุด แต่ในความเป็นจริงนั้นตอนปีที่สอบนะครับ บทที่ยากนะครับมี2บทคือบทอนุกรมกำลังหนึ่งเพราะว่าหนึ่งก็คือยากเพราะตัวเนื้อหากับบริภูมิ3มิตินะครับ ที่เรียกว่ายากเพราะว่ามันยากเพราะว่าคนสอนและคนออกสอบบทเนี้ยออกข้อสอบแบบยากโคตรๆนั่นเองครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าพีตัดไปนั้น การออกข้อสอบหรือการแบ่งเนื้อหามันจะเป็นแบบไหนนะครับ มาที่บทแรกนะครับผมก็คือบทลำดับและอนุกรม บทตรงนี้นะครับผมก็คือ เราก็จะมาพูดถึงลำดับอนุกรม ที่คุณต้องมีพื้นฐานของม.ปลายมาก่อน แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะว่ามันจะมีแบบเนื้อหาใหม่ อ่ะ เช่น พวกลำดับพวกนี้ก็อาจจะมีการพูดถึงเรื่องของลำดับลำดับมีขอบเขตอะไรประมาณนี้ทฤษฎีบีบอะไรประมาณนี้ลำดับมีขอบเขตทฤษฎีบีบนะครับ ส่วนอนุกรมนะครับผมส่วนอนุกรมของจำนวนจริงที่เราได้เรียนไปตอนม.ปลายก็จะมีพวกลำดับอนุกรมเลขคณิตเลขาคณิต แต่อนุกรมของจำนวนจริงที่เรียนตอนแคลคูลัส 2นะก็จะมีพวกแบบว่า มันจะมีวิธีการทดสอบคือเรารู้ ว่าตอนม.ปลายที่เราเรียนอ่ะมีลำดับลู่เข้าที่ชื่อว่า convergence อันนี้ทวน ลำดับลู่เข้าที่ชื่อว่า convergent ลำดับลู่ออกนะครับ ที่ชื่อว่า divergent ซึ่งตรงนี้นะครับ เราจะมาพูดวิธีการคือในบทตรงนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการแบบ ทดสอบ ลำดับว่าลู่เข้าลู่ออก โดยที่มันมี พูดถึงวิธีการทดสอบ ลู่เข้าลู่ออก ซึ่งมันมีหลายวิธีมาก แล้วก็มีวิธีการทดสอบที่มันเยอะกว่าม.ปลายเพียบนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือบทที่ 3 คืออนุกรมสลับ อนุกรมสลับก็คือว่า คือมันเป็นอนุกรมที่แบบ มีบวกบวกลบบวกลบนะครับ บวกบวกลบไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือสลับบวกลบสลับเครื่องหมายไปเรื่อยๆแบบนี้เขาก็เลยเรียกว่าอนุกรมสลับนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายคือเปรียบเทียบวิธีการทดสอบแบบต่างๆนะครับ ก็คือว่าไอการทดสอบอนุกรม2หัวข้อตรงนี้มันมีวิธีการทดสอบหลายวิธี เราจะมาเปรียบเทียบว่า pattern ของระดับอนุกรมแบบไหน เหมาะสำหรับการจัดรูปหรือทดสอบแบบไหนนะครับ ก็จะอยู่ในหัวข้อที่ 4 นะครับ ซึ่งบทที่1อ่ะเป็นบทใหญ่นะครับผมตอนปีที่เรียนอ่ะเหมือนว่าเนื้อหาบทที่ 2 มันน้อยเขาก็เลยตัดหัวข้อ 3 กับหัวข้อ 4 ไปอยู่ในบทที่ 2 นั่นเองครับ มาที่บทที่ 2 นะครับ คือเราจะมาพูดถึงระดับอนุกรมที่มีความ advance กว่าในบทแรกนะครับ ก็คือเป็นหัวข้อที่มีชื่อว่าอนุกรมกำลัง อนุกรมกำลังคืออะไร อนุกรมกำลังก็คือว่าอันนี้ให้รู้ไปก่อนนะครับ เข้าใจไม่เข้าใจก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าให้เรารู้คร่าวๆเป็น overview เฉยๆ ก็คือลำดับและอนุกรม ก็คืออนุกรมที่อยู่ในรูปนี้ อยู่ในรูป c 0บวกด้วย c 0นะครับ x ลบ a กำลัง 1 บวกด้วย c ขอโทษ อันนี้เป็น c 1นะครับ บวกด้วย c 2 x ลบ a กำลัง 2 บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกด้วย cn x ลบ a กำลัง n นะครับจะสังเกตเห็นว่า ไอตัว c ตรงนี้มันคือสัมประสิทธิ์ที่อยู่ด้านหน้าอนุกรมกำลัง และก็ a รู้สึกว่ามันคือจุดศูนย์กลางนะครับ เพื่อเป็นการแบบว่าหารัศมีเป็นอนุกรมที่เป็น อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถเอาไว้ใช้ประโยชน์อะไร ผมก็ไม่รู้นะว่าเอาไปใช้อะไรได้นะครับ เพราะว่ากว่าจะเรียนผ่านมันมาได้ โอ้ช่างยากหายเลยนะครับผม ก็จะมีหัวข้อที่ชื่อว่าการเขียนแทนฟังก์ชันด้วยอนุกรมกำลัง และนอกเหนือจากอนุกรมกำลังตรงนี้ อนุกรมตรงนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้กับ 2 แบบก็คืออนุกรมเทเลอร์และก็อนุกรมแมคเคอรินนะครับ โดยมีพื้นฐานมาจากสมการตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องเอา อนุกรมตรงนี้มาประยุกต์หาค่าประมาณหาค่าต่างๆ นั่นเองครับ มาที่ ลำดับต่อมานะครับลำดับต่อมาก็คือ ปริภูมิ3มิติ โดยเรื่องแรกอะ เรื่องเวกเตอร์ในปริภูมิ3มิติหัวข้อแรกตรงนี้คือเหมือนม.ปลายเป๊ะ คือเป็นการทวนความรู้ม.ปลายโจทย์ไม่ค่อยจะมีเยอะเท่าไหร่นะครับส่วนที่เหลือคือเนื้อหาใหม่นะครับก็จะมีพวกเรื่องของเส้นตรงนะครับสมการเส้นตรงนะครับในปริภูมิ3มิติปกติที่เราเรียนนะครับเรขาคณิตวิเคราะห์ที่อยู่ตอนม.ปลายอ่ะมันเรียนในพิกัด2มิติแต่ว่าในบทนี้เราจะมาเรียน3มิติก็คือมีแกน x แกน y แล้วก็มีแกน z พุ่งเข้ามานะครับผม3มิติแบบนี้มันก็ต้องมีสมการพวกสมการเส้นตรงนะครับจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากเส้นตรงแล้วอ่ะนะครับในปริภูมิ3มิติก็จะมีอีกเรื่องนึงคือเรื่องของระนาบนะครับ ว่า ระนาบตรงนี้มันก็จะมีสมการแบบไหนนะครับและเอาไปใช้อย่างไรเราก็จะได้เรียนกันในบทนี้นะครับระนาบในปริภูมิ3มิตินะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์แล้วก็เส้นโค้งตรงนี้นะครับก็จะมีสูตรต่างๆนะครับแล้วก็มันก็คือเส้นโค้งอ่ะยกตัวอย่างเส้นมีเส้นโค้งในปริภูมิ3มิติเราจะหาสมการหาค่ากันอย่างไรนะครับพวกนี้ก็คืออยู่ในบทที่3คือบทปริภูมิ3มิติครับ โอเคครับเดี๋ยวมาที่ part ต่อมานะครับก็คือเป็น part แคลคูลัส2นะครับ final นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมเขาก็จะแบ่งออกเป็น3บทหลักๆบทแรกคืออนุพันธ์ของ2ตัวแปรบทแรกตรงนี้บวกกับลิมิตและความต่อเนื่องไว้นะ คือลืมบอกว่าลิมิตและความต่อเนื่องและก็ diff จะอยู่ในบทแรกนะครับซึ่งเป็นบทใหญ่มากนะครับ แล้วก็บทที่2คือเป็น integrate นะครับแต่ integrate ตรงนี้นะครับไม่เหมือนกับ integrate ที่เรียนกันตอนเทอม1เพราะจะเป็น integrate แบบ2ชั้นนะครับผมคือมันจะขึ้นอยู่กับค่า x แล้วก็ขึ้นอยู่กับค่า y คือ integrate 2ชั้นนั่นเองแล้วก็สุดท้ายนะครับผมในแคลคูลัสตรงนี้นะครับเขาก็จะเอาสิ่งที่เรียนมาทั้งหมดมาประยุกต์นะครับผม ก็คือเอามาจัดรูปให้มันอยู่ในรูปของสมการเชิงอนุพันธ์นะครับผม ซึ่ง ตรงนี้สำหรับแคล2อ่ะเมื่อเรามาเรียนจบบทนี้แล้วนะครับ คือมันก็จะมีภาคต่อซึ่งภาคต่อของแคลคูลัส2อ่ะมี2แบบก็คือ บางสาขาวิชาเขาจะเรียนเรื่องบทนี้เรียนบทของสมการเชิงอนุพันธ์ที่มันลึกกว่าเดิมเพราะว่าบทนี้ที่เรียนในแคลคูลัส2มันเป็นเพียงแค่พื้นฐานของสมการเชิงอนุพันธ์ หรืออาจจะมีภาคต่อ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นภาคต่อแคลคูลัส3ซึ่งแคลคูลัส3อ่ะจะพูดถึงพวกอนุพันธ์ diff พวก3ตัวแปร4ตัวแปรหรือ integrate แบบ3ชั้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผม หรือพวกพิกัดเชิงขั้วนะครับผมแล้วก็พวกสมการที่เป็นสมการแบบ3มิติแบบหลายอย่างเลยก็จะเรียนในแคลคูลัส3นะครับอันนี้ก็แล้วแต่สาขาวิชาเลยว่าจะได้เรียนตัวไหนต่อนะครับโอเคเราจะมาโฟกัสที่แคลคูลัส2กันต่อนะครับ ก็เรามาที่บทแรกก็คือบท อนุพันธ์ของฟังก์ชัน2ตัวแปรนะครับผม เราก็ต้อง เริ่มบทนี้มันก็เริ่มมาจากลิมิตและความต่อเนื่อง ลิมิตและความต่อเนื่องของ2ตัวแปรก็คือว่า คล้ายๆกับแคล1เลยแต่เพียงแค่ ลิมิตตรงนี้มันจะขึ้นอยู่กับค่า x แล้วก็ค่า y แล้วก็ทำการแบบว่า จัดรูปนิดหน่อยนะครับแล้วก็เอาค่า x ค่า y ที่โจทย์กำหนดมาแทนค่าแล้วก็หาคำตอบนะครับ บทต่อมานะครับก็คือเป็นอนุพันธ์ย่อยอนุพันธ์ย่อยก็คือว่า ก็คือเป็นการคล้ายๆกับการ diff นะครับซึ่งการ diff มันแบ่งออกเป็น2แบบคือ fx กับ fy คืออย่างนี้ ในปกติฟังก์ชัน2ตัวแปรยกตัวอย่างเช่น x กำลัง2บวกกับ y กำลัง2นะครับ เวลา ทำการ diff อะ ถ้า diff เทียบ x อะ ให้มอง x เป็นสมการ แล้วก็ให้มอง y เป็นค่าคงตัวให้มอง y เหมือนกันให้มอง y อะเหมือนกับค่า c เวลาเรา diff y อะตรงเนี้ย diff เหมือนกับ diff ตรงเนี้ย diff y อะเหมือนกับ diff c แปลว่า ตรงเนี้ยถ้าเราจะ diff x diff เทียบ x อะมันจะเท่ากับ 2x บวกกับ0เพราะว่าเรามองว่า y เป็นค่าคงตัวนะครับ diff ก็เท่ากับ0นั่นเองนะครับ แต่ถ้า diff เทียบกับ y เราก็มอง x เป็นค่าคงตัวก็คือ diff x ก็กลายเป็น0แล้วก็บวกกับ 2y นั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องดูตัวแปรดีๆนะครับผมลักษณะจะคล้ายๆกับแคลคูลัส1เลยแต่เพียงแค่ อย่ามึนละกันเพราะว่าตัวแปรมันมีเยอะมากเลย x y บางทีอาจจะมีตัวแปร z ด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ต่อไปนะครับผมหัวข้อที่3ก็คือกฎลูกโซ่และก็ปัญหาอัตราสัมพัทธ์ กฎลูกโซ่นะครับก็คืออะไรก็คือเรื่องของ diff ก้อน diff ไส้อะ แต่เราจะพูดในความหมายของเชิง2ตัวแปรนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับก็ดูดีๆว่าแบบ diff ก้อนไหนเทียบกับก้อนไหนนะครับผม diff ก้อน diff ไส้นะครับแล้วก็ diff ให้ถูกตัวด้วยแล้วก็ โจทย์กฎลูกโซ่ตรงนี้มันเอาไว้ประยุกต์กับปัญหาอัตราสัมพัทธ์ซึ่งจะคล้ายๆกับแคลคูลัส1เลยพวกการหาการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่การหาการเปลี่ยนแปลงของปริมาตรเป็นต้นต่อไปนะครับผมก็คืออนุพันธ์ย่อยลำดับสูงอนุพันธ์ย่อยลำดับสูงก็หมายความว่ามันคือการ diff ซ้อน diff นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายหัวข้อที่ 5 คือค่าเชิงอนุพันธ์รวม ค่าเชิงอนุพันธ์รวมก็คือการหาค่าประมาณต่างๆนะครับผมแล้วก็เป็นการประยุกต์ของ อนุพันธ์ของฟังก์ชันหลายตัวแปรนั่นเองครับ บทที่ ตรงนี้พิมพ์ผิดนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นบทที่ 5 นะครับ บทที่ 5 นะครับ อินทิกรัลของฟังก์ชัน 2 ตัวแปรก็คือเป็นอินทิเกรตแบบ 2 ชั้นนะครับ ซึ่งอินทิเกรตแบบ 2 ชั้นนะครับ มันก็จะมีเรื่องของอินทิเกรตบนสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็คือว่าเรามีกราฟแกน x แกน y และเราก็มีพื้นที่ออกมา นี่นะครับ ให้เราหาพื้นที่ สมมุติว่าเรามี x จาก 1 ถึง 2 เรามี y จาก 1 ถึง 2 เราก็สามารถหาค่าอินทิเกรตได้เพราะว่าอินทิเกรตคือการหาพื้นที่นะครับ ก็คืออินทิเกรต1ไป2อินทิเกรต1ไป2 dy dx คือตรงนี้หมายความว่าให้อินทิเกรตจาก 1 ไป 2 นะครับ โดยเทียบกับตัวแปร y แล้วก็ข้างนอกหมายความว่า อินทิเกรตจาก 1 ไป 2 โดยที่เทียบกับตัวแปร x คือเราก็ทำจากข้างในก่อน แล้วก็ให้ออกมาข้างนอก คือเหมือนกับอินทิเกรตทั่วไปเลย แต่เราก็แค่มองแยกตัวแปร x แล้วก็มองแยกตัวแปร y ให้ดีๆนะครับ และก็อีกหัวข้อหนึ่งก็คือหัวข้อที่มีชื่อว่าอินทิกรัลบนโดเมนทั่วไปนะครับ อันเนี้ย เราก็จะมีกราฟแกน x แกน y และเราก็มีตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ต้องดูดีๆว่า ฟังก์ชันของมันคืออะไร อาจจะต้องจัดรูปนิดนึงว่าเป็น x เท่ากับก้อน หรือ y เท่ากับก้อนอะไรแบบนี้นะครับ และเราก็ทำการอินทิเกรตนะครับ ยกตัวอย่างอินทิเกรตแบบโดเมนทั่วไป ยกตัวอย่างเช่นอินทิเกรตจาก 1 ไป 2 แล้วก็เสร็จปุ๊บ ตัวข้างในตรงนี้มันต้องทำให้เป็นฟังก์ชันอ่ะ ยกตัวอย่างเช่น y เท่ากับ x กำลัง 2 y เท่ากับ x dy dx เป็นต้น คือการจัดรูปอินทิเกรตบนโดเมนทั่วไปอ่ะ ก็คือข้างนอกอ่ะจะเป็นอินทิเกรตที่มันเป็นตัวเลข ส่วนข้างในคืออินทิเกรตที่เป็นฟังก์ชัน แล้วก็ทำการอินทิเกรตนั่นเองนะครับ แล้วก็ไอ้บทที่ 2 ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีการประยุกต์บทที่ 2 ตรงนี้คือเราไม่ได้พูดนะครับ ก็คือไม่ได้พิมพ์ลงมาใน slide ว่าจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องของแนวโจทย์ที่ต้องรู้นะครับ ถึงแม้บทนี้จะเป็นบทเล็กก็ตามนะครับ แต่ว่าข้อสอบมันสามารถเล่นได้หลายแนวมากนะครับ บทตรงนี้นะครับก็ อาจจะมีพวกการเปลี่ยนลำดับอินทิเกรตนะครับ หมายความว่ามีอินทิเกรต2อัน แล้วก็ขึ้นกับ dy dx เราก็สลับตำแหน่งแล้วก็ดูเรื่องของกราฟดีๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นอินทิเกรต2ตำแหน่ง แล้วก็เปลี่ยนเป็น dx dy อันนี้นะครับก็ต้องดูในเรื่องของกราฟดีๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเป็นเรื่องของ การหาปริมาตรนะครับ ปริมาตรของรูปทรงนะครับ ต่างๆ ก็คือเป็นอินทิเกรตซ้อน แต่ข้างในก็จะมีฟังก์ชันนะครับ คือให้จัดรูป ว่าข้างในคือ z เท่ากับ f x y นะครับ แล้วก็ทำการ integrate เข้าไปนะครับ ก็จะได้เรื่องของปริมาตรของรูปทรงต่างๆ นั่นเองนะครับ ก็คือบทตรงนี้ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการประยุกต์ของอินทิกรัลของฟังก์ชัน2ตัวแปร บทตรงนี้นะครับผมพื้นฐานของบทนี้ที่ควรจะรู้ก็คือใช้ความรู้พื้นฐานจากบทของแคลคูลัส1นะครับ ก็คือบทเทคนิคการอินทิเกรตแล้วก็ การประยุกต์ของอินทิเกรตที่เป็นการหาพื้นที่ในเทอมหนึ่งอ่ะเราก็สามารถเอามาประยุกต์ในการใช้ในการหาพื้นที่และปริมาตรของเทอม2ได้นะครับ และก็บทสุดท้ายก็คือบทสมการเชิงอนุพันธ์นะครับผมก็คือว่าเราอ่ะพอเรามีอนุพันธ์นะครับผมมี diff จริงๆบทนี้นะครับบทสมการเชิงอนุพันธ์ เราไม่ได้แค่ใช้ความรู้แค่เรื่อง diff เราต้องใช้ความรู้เรื่องอินทิเกรตในการจัดรูปให้มันเป็นสมการ และเราก็ต้องแก้สมการด้วย ซึ่งสมการตรงนี้มันก็ติดอยู่ในรูป diff 1ชั้น diff 2ชั้นนะครับผมและเราก็แก้สมการหาค่า x หรือหาค่า y นั่นเองแทนค่า หาคำตอบนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้4แบบแรกตรงนี้ก็คือเป็นรูปแบบของสมการเชิงอนุพันธ์นะครับผมสมการต่างๆ เราก็ต้องจัดให้เข้ารูป1ใน4ฟอร์มนี้นะครับผม ซึ่งสมการแม่นตรงอ่ะ ในเรื่องของสมการแม่นตรงมันจะมีอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าตัวประกอบอินทิเกรตนะครับผม ที่เป็นหัวข้อเสริมนะครับ ว่าถ้าเราไม่สามารถจัดรูปให้เป็นสมการแม่นตรงได้ เราต้องใช้ตัวประกอบอินทิเกรตเข้ามาช่วย ซึ่งรายละเอียดเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวก็ได้เรียนกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือสมการเชิงเส้น ก็ต้องมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสมการนะครับ สมการแบร์นูลี่นะครับ ที่เราก็ต้องรู้นะครับแบร์นูลี่นะครับ ก็คือเป็นสมการอีกรูปแบบหนึ่งถ้าเราไม่สามารถจัดให้เป็นสมการเชิงเส้นได้ เสร็จปุ๊บนะครับ เรามีสมการจัดรูปให้อยู่ใน1ใน4แบบนี้ เราก็ใช้สูตรที่เราได้เรียนกันในเรื่องนี้นะครับ เพื่อทำการแก้สมการเชิงอนุพันธ์นั่นเองนะครับ พอเราเรียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาที่หัวข้อที่ 5 ก็คือเรื่องของการประยุกต์สมการเชิงอนุพันธ์ในหัวข้อตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเราเอา 4 หัวข้อที่เรียนมานะครับผมมาประยุกต์นะครับ ก็คือมาทำโจทย์ที่แบบว่าสามารถใช้ในชีวิตจริงได้ โจทย์ก็จะเป็นแนวแบบว่า พวกแนว การเปลี่ยนแปลงเรื่องของปริมาตรน้ำในถัง พวกของการสลายตัวรังสีนะครับ เรื่องของคล้ายๆกับฟิสิกส์นิวเคลียร์หรือ ตรงนี้มันก็สามารถเอาไปใช้ในฟิสิกส์ในบทต่างๆ ได้ในการแก้สมการหาค่าต่างๆของ หลักการทางกลศาสตร์หรือไฟฟ้านะครับผมก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ และนี่ก็คือสรุป overview ของเนื้อหาแคลคูลัส 2 นั่นเองครับ